ไมล์แปดหมื่นเข้าใหม่ครับ New Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะฮะ รถปี สองพันสิบเก้า นะฮะ หมดสัญญาเช่าเข้ามา ประวัติเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะ เลขไมล์แค่ แปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น เข้าศูนย์มาครั้งล่าสุดประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม นี่คือสภาพดิบสภาพแรกครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าเอาไปสปาใดๆพวงมาลัยลอกนะฮะ เดี๋ยวแจ้งก่อนเดี๋ยวเราหุ้มให้ใหม่นะ เป็นอาการประจำรุ่นอยู่แล้วนะครับผม คันนี้สวยเดิมทุกจุดนะครับผมด้านท้ายเจ้าของเดิมติดตั้งเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ สอง จุดนะครับ ไฟเบรกแท้เดิมโรงงานไม่ได้มีการแกะไม่ได้การไม่ไม่ได้ไม่มีการเปลี่ยนนะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะสำหรับค่าตัวคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณนะฮะ แปดพันสามร้อย บาท ใครที่มีรายได้ สอง เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะฮะ สนใจคันนี้นะฮะไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มกันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาผู้ติดตามทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีอัลติสเข้าใหม่นะเป็นไมล์แค่ แปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะกับ New หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่าเข้ามานะครับทะเบียนระยองนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้จะไม่ได้เลขทะเบียนนี้นะฮะขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพอีกทีนึงคันนี้มาในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณนะครับผม แปดพันสามร้อย บาทเท่านั้นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างหรือว่าเอาไปปรับสภาพหรือว่าไปทำสปาใดๆวันนี้ผมพาชมสภาพดิบสภาพแรกรับกันก่อนเลยนะครับผมกระจังหน้าของเขานะครับเป็นสีดำตัดโครเมียมนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆนะครับไฟแท้เดิมโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้าขวาฝั่งนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆคันนี้เป็นรถที่หมดสัญญาเช่าเข้ามานะมีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะฝากระโปรงมีรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวตรงนี้เอาไปเก็บสีให้นะครับไม่ต้องห่วงขอเราขายรถที่ปรับสภาพให้พร้อมใช้นะการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรถไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังนะบอดี้เดิมนะบอดี้สวยมากตัวรถนะสีบรอนซ์เงินสีบางเดิมโรงงานไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีใดๆมานะครับผมผิวพรรณเหลี่ยมสันฝั่งนี้นะคมๆสวยๆเลยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก นะฮะได้ดิสเบรกสี่ล้อยางของดันลอปนะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง เช่นเดียวกันนะสภาพดอกยางยังลึกๆเหลือๆนะสามารถใช้งานกันต่อได้ สอง ปีผมว่ามีแน่นอนนะครับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับไฟฟ้านะครับผมมือจับนะครับเป็นแบบโครเมียมนะฮะกุญแจเป็นแบบ keyless นะเราสามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถนะโดยการแตะที่แถบโครเมียมตรงนี้ได้เลยนะเข้ามาดูรายละเอียดภายในนะครับผมภายในจะได้เป็นโทนสีครีมตัดกับสีดำนะครับผมภายในจะดูหมองๆนิดนึงเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวเราต้องเอาเบาะไปฟอกไปซักให้นะไม่ต้องห่วงเราดูแลขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้แล้วก็จุดสังเกตคือพวงมาลัยพวงมาลัยตรงนี้มันจะลอกซึ่งบอกว่าบอกได้เลยว่ามันเป็นอาการประจำรุ่นเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะไปหุ้มหนังให้ใหม่นะไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนแล้วก็หุ้มหนังได้ดีกว่าตัวเดิมแน่นอนนะครับผมคันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะครับสภาพสวยนะครับผม แผงประตูเดิมนะครับเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามวัสดุหนังที่ใช้บุนุ่มสภาพสวยนะครับไม่มีช้ำตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ฟิล์มคันนี้ติดให้แล้วนะครับเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม อย่างดีเลยนะฮะถัดมามาดูในส่วนของด้านซอกนะครับ น็อตเดิมนะครับไม่มีการแกะไม่มีการไม่มีการเปลี่ยนนะครับเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงาม แป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับผมพวงมาลัย multifunction ซ้ายมือเอาไปรับสายวางสายแล้วก็ปรับเครื่องเสียงได้เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคันนี้ไมล์ แปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับแต่เพิ่งผ่านการเข้าศูนย์มาเมื่อไม่นานนี้นะฮะน่าจะผ่านการเข้าศูนย์ตอนที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเพราะว่าอันนี้คือศูนย์เขาแจ้งให้เข้าครั้งต่อไป แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเดือนมีนาคมปี หกแปด นะฮะเพิ่งผ่านการเข้าศูนย์เช็คศูนย์มานะครับอย่างที่บอกไปพวกนี้รถนะหน่วยงานพวกนี้ข้อดีคือตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนแล้วก็มีประวัติการเข้าศูนย์การ service การ maintenance นะถึงถึงแน่นอนนะครับผมได้ไปซื้อรถแบบนี้ไปสบายใจได้แน่นอนนะครับแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับผมในส่วนของเครื่องเสียงนะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์เป็นแบบออโต้แบบดิจิตอลนะครับส่วนตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นแบบ ซี วี ที นะสามารถตัดเข้าหาตัวใช้บวกลบตรงนี้ได้เลย เบาะหนังนะครับเป็นทรงสปอร์ตนะสีครีมตัดกับสีน้ำตาลนะฮะเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆนะครับแต่ว่าจะมีหมองๆไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเอาไปสปาแล้วก็ไปปรับสภาพให้ทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเราขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะ ซอกประตูเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนสติกเกอร์เดิมโรงงานยังคงแน่สนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาใดๆนะครับผมคันนี้รับประกันโครงสร้างหลักนะฮะไมล์แค่ แปดหมื่น รับประกันนะรถขายไปไวแน่นอนใครสนใจอยากได้ไมล์ไม่ข้ามแสนผมแนะนำคันนี้เลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อย บาทนะฮะเบาะด้านหลังสภาพสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับเดี๋ยวเอาไปสปาเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งไม่ต้องห่วงนะรับรองสะอาดขึ้นแน่นอนแล้วก็ มีแอร์แถวสองให้แล้วนะครับสำหรับตัว โฉมนี้นะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างนุ่มนะฮะช่วงล่างเป็นแบบใหม่นะอิสระปีกนก สามารถเก็บซับแรงสะเทือนการ พื้นผิวถนนได้ดีกว่าโฉมเก่าแน่นอนนะครับรับรองใครได้มาลองขับนะติดใจแน่นอนคันนี้นะฮะ เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำนะฟิล์มอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม <coughs> ขออภัยด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของแม็กหลังขวาสภาพสวยนะครับได้ดิสเบรกสี่ล้อยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายไฟเบรกแท้เดิมโรงงานไม่ได้มีการแกะการเปลี่ยนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้สองจุดอยู่ตรงนี้นะครับสเปคเดิมต้องบอกไว้ก่อนจะไม่ได้มีให้นะครับส่วนกล้องตรงนี้เจ้าของเดิมน่าจะติดตั้งเพิ่มมาแต่ว่าเขาถอดกล้องหน้ารถไปนะฮะใครที่ดูคลิปนี้มานะฮะแล้วติดต่อเข้ามาจากคลิปนี้แจ้งผมหน่อยนะเดี๋ยวผมแถมฟรีเป็นกล้องบันทึกหน้ารถแล้วก็กล้องถอยให้นะเดี๋ยวจะติดแทนตัวนี้ให้เลยนะครับผมอ่ะดูในส่วนของไฟเบรกสภาพสวยนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆสภาพสวยสมบูรณ์นี่ครับได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะฮะเราคัดมาให้แล้วนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อแล้วก็ที่สำคัญ วันนี้ผมพาชมสภาพดิบพี่ๆจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะฮะว่าเราเนี่ยเอารถสภาพแบบนี้มาถ่ายให้ดูกันเลยนะครับว่าเรารับรถเกรด A เข้ามานะฮะ โครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานเรียงตัวครบๆสวยๆแบบนี้เลยแห้งๆไม่มีรอยสนงสนิมนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่ามีกิ๊บหนีบน่าจะเป็นผมเดาน่าจะเป็นรถของ ผู้หญิงใช้นะอาจจะหนีบอะไรติดไว้นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระที่เก็บยางอะไหล่นะครับมีให้ครบนะฮะล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง นะครับดูด้านในแห้งๆสวยๆไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับไม่มีการทำสี นะฮะแล้วก็จะมีรอยซีลซิลิโคนเดิมโรงงานนะอันนี้คือเป็นซีลซิลิโคนเดิมโรงงานเลยนะครับที่เป็นสีไข่ขาวแบบนี้นะรอยป้ายซีลเดิมนะฮะไม่ได้มีการทำสีหรือว่าการโป๊ใดๆมา สปอร์ตเมนอาร์ตนะครับตรงรางน้ำเรียงตัวครบๆสวยๆแบบนี้นะฮะรางน้ำเดิมไม่ได้มีการชนนะเช็ครถนะฮะเราจะเช็คแบบนี้เลยซ้ายและขวาสภาพต้องเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าซ้ายอีกแบบขวาอีกแบบนะครับเนี่ยอย่างที่บอกผมพาชมพาเช็คทุกจุดน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีรอยขันแสดงว่าฝากระโปรงยังไม่เคยแกะทำสีนะไม่เคยผ่านการชนหรือว่าการแกะทำสีสังเกตหัวน็อตนะไม่มีรอยขันแล้วก็ไฟเบรกแท้เดิมโรงงาน part เดิมไทยโคยโตะนะครับผม ดูที่ตามรูระบายความร้อนตรงนี้ของฝากระโปรงยังคมๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแสดงฝาฝากระฝากระโปรงนะไม่เคยผ่านการยุบตัวหรือว่ามีการชนมาแน่นอนนะครับผมฝากระโปรงด้านหลังเดิมแท้โรงงานนะฮะ ผิวพรรณฝั่งนี้สภาพสวยเหลี่ยมสันคมๆผิวสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดนะครับผมนะใครหาไม่แปดหมื่นบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมรีบมาจัดนะครับเพราะว่ารับประกันไปไวแน่นอนนะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานเรียงตัวครบสวยงามประตูเดิมไม่ได้มีการแกะการเปลี่ยนนะครับผมที่วางคงวางแขนสภาพสวยสมบูรณ์นะฮะเป็นวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีนะฮะแล้วก็ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับผมประตูไม่เคยแกะทำส่งทำสีนะฮะสภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมรับประกันได้รถเกรด A โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะเป็นรถที่หมดสัญญาเช่าเข้ามาประวัติการเข้าศูนย์มีนะครับซึ่งผ่านการเข้าศูนย์มา เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรที่ผ่านมานี่เองนะครับรถวิ่งไปได้อยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน โลนะครับนี่อาร์คเดิมโรงงานประตูเดิมไม่ได้มีการแกะการเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวรถคันนี้เราต้องเอาไป ชงหรือว่าไปสปาอีกทีนึงนะครับเพราะว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้ยังไม่ได้ชงยังไม่ได้สปาเลยนะครับก็จะเห็นรอยฝุ่นๆรอยหมองๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปสปาเสร็จรับรองสวยขึ้นสะอาดขึ้นแน่นอนนะ เดี๋ยวที่วันนี้จะพาชมก็คือจะให้ดูโครงสร้างเดิมแล้วก็สภาพรถที่เรารับเข้ามาว่าเรารับรถเกรด A แบบนี้เข้ามานะครับผม นะครับเพจตัวรถนะครับรถผลิตปีสิบเก้าแท้นะครับเลขเครื่องเลขตัวถังนะตรงกับหน้าเล่มแน่นอนนะครับผมรับประกันนะเราตรวจสอบตรวจเช็คก่อนเอาเข้ามาอยู่แล้วนะครับผมพี่ๆซื้อไปสบายใจได้แน่นอนแล้วก็เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมดูแลให้นะฮะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วประเทศเลยนะครับผมใครสนใจรีบติดต่อรีบทักเข้ามาได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ แปด ส หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก โทรได้ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ มาครับมาดูห้องเครื่องกันต่อนะ เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร แน่นอนนะไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมาเครื่องเดิมนะฮะน็อตเดิมไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนประเก็นยางสภาพสมบูรณ์แท่นเครื่องนิ่งๆนะฮะห้องเครื่องนะฮะใสๆแบบนี้ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆนะครับผมแล้วก็ตามจุด mark สีแต้มสีจาก คิว ซี ของโรงงานนะฮะยังอยู่นะฮะผมพวกโช้คนะฮะซีลซิลิโคนเดิมนะฮะนี่คือเป็นซีลซิลิโคนเดิมไม่ได้มีการตัดการต่อ หรือว่าเอาไปโหลดเตี้ยใดๆนะครับเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามนะฮะซอกด้านในน็อตไม่แกะไม่ขยับแล้วก็ฝากระโปรงยังไม่เคยแกะทำสี แต่ว่าเราอาจจะต้องแกะไปทำสีนะเพราะว่าฝากระโปรงมันมีรอยสะเก็ดหิน เราเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับไม่ต้องห่วงไม่มีผลต่อการใช้งานนะฮะเราทำให้มันสวยแล้วก็ดูน่าใช้มากยิ่งขึ้น ที่วันนี้พาชมก็คืออยากให้ชมสภาพดิบสภาพแรกรับที่เรารับรถเข้ามาเป็นเกรด A แบบนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม แล้วก็รถผ่านการเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับผมสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยโดนสาดสีนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับแห้งๆสวยๆนะฮะปั๊มเดิมโรงงานนะฮะฝากระโปรงเดิมไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนนะฮะน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับซอกด้านในเช่นเดียวกันเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามโช้คเดิมไม่ได้มีการตัดการต่อนะฮะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าแท้เดิมไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนหัวน็อตไฟหน้ายังไม่เคยถูกขันถูกแกะนะครับคานสวยๆเลยนะครับรูกลมคมกริบนะครับน็อตไม่ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับไม่มีรอยขันนะแล้วก็คานด้านหน้านะครับดูตัวน็อตตรงนี้นะครับไม่เคยถูกขันถูกแกะนะครับขวาเช่นเดียวกันนะครับ เราจะเช็ครายละเอียดทั้งขวาและซ้ายเลยนะครับว่านะต้องเหมือนกันนะครับพวกปั๊มเดิมโรงงานปั๊ม หนึ่ง อาร์ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับน็อตไฟหน้าแท้เดิมนะไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนนะไฟหน้าเนี่ยเช็คให้แล้ว ไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับผมรับประกันได้รถสวยเกรด A โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่ชนหนักไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำเลขไมล์การใช้งานแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นกับ newaltis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับผมราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อย ใครที่มีรายได้ สอง เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ